สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับการตากถุงเท้าไว้ในที่สูง จนเลยหัวเจ้าของ เคยทราบหรือไม่ว่าทำไมทำอย่างไรอะไรวิธีไหนแล้ว การเงินก็ยังติดติดขัดขัดๆ ไม่คล่องมือ ได้มาเท่าไหร่ก็หมด ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ลง การตากถุงเท้าไว้สูงจนเกินไป แล้วเราก็เดิน รอดผ่านไปมา มันจะดูเป็นการไม่ดีนะคะ เพราะว่าถุงเท้าเป็นของต่ำ ตากไว้สูงเหนือศีรษะ จะไม่ดีค่ะ จะทำให้ชีวิตเราติดขัดและตกต่ำย่ำแย่ลงไป ควรหาที่ตากถุงเท้าที่ใหม่นะคะ ควรหาที่ตากแบบต่ำลงไปเสมอตัวหรือหยิบจับได้ง่าย ไม่สมควร หาที่ตากถุงเท้าไว้สูงจนเลยศีรษะเรา ดูไม่ดีค่ะ ลองหาที่ตากใหม่ ที่หยิบจับได้สะดวกกว่านี้ หรือ ต่ำสุด ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก และแห้งได้ง่าย อย่าลืมนะคะ อย่าตากถุงเท้า ไว้สูงจนเหนือศีรษะและลอดผ่านไปมา ไม่เหมาะ และไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ ถ้าใครตากแบบนี้ให้หาที่ตากถุงเท้าเสียใหม่นะคะ และการเงินของท่านจะดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้นไม่ตกต่ำเพราะไม่ได้เอาของต่ำไว้เหนือศีรษะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นประโยชน์ต่อๆกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ